วันนี้รายได้ทั้งหมดของเรานะครับ 595 บาทนะครับผม
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's
ครับก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมในช่องนัดเองอีกแล้วนะครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 ของรายการแกร็บพาลุยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับผมจะพามาดูวิถีชีวิตของแกร็บไบค์ในเมืองทองนะครับ ว่ารายได้เขาได้เท่าไหร่รายได้ดีไหมก็วันนี้ผมจะเปิดแค่แกร็บฟู้ดแล้วก็แกร็บเอ็กเพรสเสริมไปนะครับ ส่วนแกร็บวินแล้วก็แกร็บมาร์ทผมไม่ได้เปิดนะครับผมปิดไว้นะครับ ผมก็ออกมาตั้งแต่ 8 โมงแล้วแหละครับ แล้วก็ตอนนั้นผมจบงานแรกไปแล้วนะครับ ก็งานแรกเป็นงานแกร็บเอ็กเพรสนะครับ ไปส่งแถวหลักสี่นะครับ ได้ไป100 กว่าบาท แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปรับงานที่ 2 นะครับ เป็นงานฟู้ดนะครับ ที่ตรงสลัดแฟคทอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ตอนนี้ผมถึงที่ร้านแล้วนะครับผมกำลังจะไปรับออเดอร์นะครับผมกำลังรอออเดอร์อยู่นะครับ
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies.
A few moments later.
ระหว่างที่รอนะครับผมมีงานแบดเข้านะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็รับงานแรกมาแล้วนะครับผม จากสลัดแฟคทอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับงานที่ 2 กันเลยครับ แล้วก็จะไปส่งลูกค้าทีเดียวเลยนะครับผม
ผมก็รับงานที่2มาแล้วครับ ก็งานนี้ไม่ไกลกันนะครับ รับใกล้ๆกันแล้วก็ไปส่งที่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ไม่ได้ส่งที่ไกลมาก เดี๋ยวเราไปส่งงานกันเลยดีกว่าครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
นี่ก็กำลังรอลูกค้ามารับอาหารนะครับ เป็นงานแรก
ตอนนี้ผมก็ส่งงานตัวแรกของงานแบดไปแล้วนะครับผม เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราจบงานที่ 2 เป็นงานแบดไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็กลับมารองานอยู่ที่เดิมนะครับ คือตรงห้างบีไฮนะครับผม ผมก็จะปักหลักอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมทั้งวัน ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยเปิดงานแบดนะครับ เพราะว่ามันต้องรอนานนะครับเน้นทำรอบครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ครับผมลืมปิดครับผม อยู่ที่นี่นะครับ งานหลักๆก็จะเป็นงาน food นะครับ ผมก็เปิดงาน food แล้วก็เอางาน express เป็นงานเสริมนะครับ แล้วก็ช่วงเที่ยงที่คนสั่งอาหารเยอะๆผมก็จะปิดงาน express นะครับ วิ่ง food แค่อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องหาผ้าปิดปากมาใส่นะครับ ไม่ก็ใส่ผ้าบัฟแบบผมก็ได้ครับ หรือไม่ก็เป็นแมสนะครับ เพื่อ save ตัวเองนะครับ แล้วก็ save ลูกค้าเพราะว่าช่วงนี้โควิดเริ่มระบาดอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นศูนย์รวมของไรเดอร์หลายๆค่ายนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Grab Food นะครับ Lalamove Line Man แล้วก็ Food Panda นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ตรงนี้ผมจะเห็นบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็น Grab Line Man แล้วก็เป็น Lalamove นะครับ ตอนนี้งานที่ 3 ก็เข้าแล้วนะครับผมจะเรียกว่างานที่ 3 หรือไม่ก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้เราไปส่งมา 2 งานนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นงานที่ 3 ก็แล้วกันนะครับผมก็ไปรับจากสลัดแฟคทอรี่เหมือนเดิมนะครับ ตอนเนี้ย โอ้โหรถมอไซค์ ก็คือตอนนี้นะครับผมได้รับงานจากสลัดแฟคทอรี่บ่อยมากนะครับผม นับว่าเป็นประจำเลยก็ได้ครับผม แต่ว่าร้านน่าจะรอนานนิดนึงนะครับ ไม่นานมากก็พอรอได้นะครับ แต่ว่าเพื่อเงินเราก็ทำได้หมดนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านแล้วนะครับผมเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้รับมาแล้วนะครับผมออเดอร์ที่ 3 นะครับ ส่งแถวแถวบิ๊กซีปากเกร็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่าครับผมไป
ตอนนี้ผมก็กำลังรอส่งออเดอร์ที่3ครับ ตรงตึกจัสมินนะครับผม
ครับตอนนี้ผมก็ส่งงานที่ 3 เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะไปรับเป็นงานที่ 4 นะครับ พอดีตอนกลับมีงานเด้งเข้ามานะครับ เป็นร้านมากุโระ ก็งานตัวนี้ส่งศูนย์การแพทย์แถวแถวกรมชลประทานนะครับผม เดี๋ยวส่งงานตัวที่ 4 นี้เสร็จเดี๋ยวผมจะปิดระบบนะครับ แล้วก็ไปเริ่มรับงานอยู่ตรงในเมืองทองเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะหลุดไปไกลเกิน ตอนนี้ผมก็รับออเดอร์ที่ 4 มาแล้วนะครับผมเป็นร้านมากุโระนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งกันเลยนะครับผม
Until you find your way back home.
ถึงจุดส่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับเดี๋ยวเสร็จงานนี้แล้วเราวนรถกลับไปที่เมืองทองกันเลยนะครับผม เจอกันที่เมืองทองอีกทีนะครับผมส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมงานที่4เดี๋ยวตอนนี้ 11:55 แล้วนะครับ ผมก็ว่าจะวนกลับไปที่เมืองทองแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่เมืองทองนะครับ
Until you find your way back home.
นี้ก็ผมอยู่เมืองทองแล้วนะครับผมตรงห้างมีไฮที่เดิมนะครับผมตอนนี้ก็เที่ยง 10แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูงานต่อไปนะครับว่าจะเข้าตอนไหน ครับตอนนี้งานที่5ก็เข้าแล้วนะครับเที่ยงครึ่งแล้วนะครับผมรับงานที่ MK นะครับแล้วก็ตอนนี้ส่งไกลหน่อยนะครับ ค่ารอบก็70กว่าบาทนะครับตอนนี้ก็รับมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปส่งกันเลยดีกว่าครับไป
Don't let me drown.
ผมก็กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับ ผมจบงานที่5ไปแล้วนะครับก็ได้ค่ารอบไป72บาทนะครับ แล้วก็งานนี้ผมได้ทิปด้วยนะครับ10บาท ก็ ที่จริงนะครับงานนี้มันส่งประมาณ10กิโลนะครับ แล้วพอดีผมเจอทางลัดนะครับผม ก็เลยเหลือประมาณ 2-3 กิโลนะครับ
ช่วงเวลาบ่ายโมงถึง5โมงผมก็จะเปิดงาน Express เป็นงานเสริมด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนก็จะไม่ค่อยสั่งอาหารเยอะเหมือนตอนเที่ยงแล้วนะครับผมก็เป็นเทคนิค พิเศษนะครับสำหรับผม แต่ผมไม่รู้นะครับว่าคนอื่นเขาทำยังไง แต่ว่าผม เป็นผมก็จะเปิดเป็น Express เสริมนะครับ เพื่อให้ได้รอบที่เยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับผม งานที่ 6 เข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นรับที่ร้านกาแฟเมสโซ่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ส่งไม่ไกลนะครับ ตรงหมู่บ้านเมืองทองนะครับ เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตใหม่ครับ ผมก็รับออเดอร์มาแล้วนะครับ ผมเป็นกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่าครับ
ก็ส่งงานที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรับงานที่ 7 ต่อนะครับ เป็นงาน Express นะครับ พอดีว่าผมกำลังจะกลับแล้วเด้งมาพอดีครับ ผมก็มารับงานที่ 7 แล้วนะครับ ผมที่เป็นงาน Express นะครับ ตัวนี้เป็นส่งเอกสารนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งกันเลยดีกว่านะครับผม
บ่าย 2:30แล้วนะครับผมส่งพัสดุเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมว่าจะกลับไปรองานอยู่ที่เมืองทองนะครับ โดยระหว่างที่กำลังกลับนะครับ ผมก็จะเปิดรับงานไว้นะครับ งานเด้งที่ไหนก็รับที่นั่นนะครับ แต่ถ้าไม่เด้งก็เจอกันอีกทีที่เมืองทองนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับผม
A few moments later.
ตอนนี้บ่าย 2:50แล้วนะครับผมกลับมารองานอยู่ที่ห้างบีไฮในเมืองทองเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราได้ไปทั้งหมด 7 งานแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูว่า จะได้ทั้งหมดกี่งานนะครับ ก่อนถึง5โมง เดี๋ยว5โมงเราก็จะมาสรุปทีเดียวเลยนะครับ ว่าได้ไปทั้งหมดกี่งาน แล้วก็ได้ไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ งาน Express เมื่อกี้ผมได้ไปทั้งหมดที่หักคอมมิชชั่นแล้วนะครับ ก็ประมาณ 128 บาท ไปส่งประมาณ 15 กิโลครับผม ไปกลับก็ 30 โลชิวๆนะครับ
Damn.
ผมกำลังจะไปรับงานที่ 8 นะครับ เป็นงานฟู้ดนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ
รับออเดอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นจ่ายเงินสดแล้วก็ไปเก็บเงินกับลูกค้าอีกทีนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งงานลูกค้ากันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็ผมจบงานที่ 8 ไปแล้วนะครับผมก็งานนี้เราได้ไป 45 บาทนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะวนรถกลับไปรองานที่ 9 ที่เมืองทองนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองทองนะครับผมไป
ตอนนี้ก็บ่าย 3:40นะครับผมกลับมานั่งรองานที่ 9 นะครับ ตรงห้างบีไฮในเมืองทองเหมือนเดิมนะครับผม ก็มารอดูกันนะครับผมตอนนี้ 4 โมงแล้วนะครับผมงานที่ 9 ก็เข้าแล้วนะครับ เป็นงานฟู้ดเหมือนเดิมนะครับผมก็รับจากสลัดแฟคทอรี่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ถึงร้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปรับอาหารกันเลยดีกว่านะครับผมไป งานแรกมาแล้วครับผมพอดีว่าเจองานแบดนะครับ ต้องไปรับอีกงานหนึ่งนะครับ ตรงคอสโมนะครับ เป็นงานที่ 2 พอดีผมลืมปิดนะครับซวยเลยครับผมก็ลืมบอกนะครับในเมืองทองก็จะมีห้าง2ห้างนะครับบีไฮแล้วก็คอสโมครับที่ไรเดอร์เขาชอบไปรวมตัวกันนะครับ เดี๋ยว EP ต่อๆไปเดี๋ยวผมจะไปทำตรงคอสโมให้ดูนะครับ ถ้าใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ ก็กำลังมารับงานที่ 2 นะครับ ที่เป็นงานแบดรับที่คัตสึยะนะครับ แล้วก็ ส่งลูกค้าก็ระยะทางใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีตอนส่งเสร็จนะครับผมไปรับอาหารก่อนนะครับ มาแล้วนะครับผมงานแบดตัวที่ 2 เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับผม
ตอนนี้ผมก็จบงานที่ 9 ที่เป็นงานแบดไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับไปสรุป รายได้ทั้งหมดที่ห้องกันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันครับผม เดี๋ยวผมขอขับรถกลับห้องก่อนนะครับผม
ครับตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วครับผมเดี๋ยวผมสรุปตอนนี้เลยดีกว่านะครับ ก็วันนี้เราขับไป 9 รอบนะครับ 11 งาน มี 2 งานนะครับที่เป็นงานแบดเลยเป็น 11 งานนะครับวันนี้รายได้ทั้งหมดของเรานะครับ 595 บาทนะครับผม 595 บาทนี่คือหักคอมมิชชั่นแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมแต่สำหรับเพื่อนๆพี่ๆผมก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ได้เยอะหรือได้น้อยกว่านี้ช่วยคอมเมนต์อัปเดตกันด้านล่างหน่อยนะครับผม ก็ถ้าดูแล้วถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนัดเอง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ EP หน้า ขอบคุณครับ